สวัสดีค่ะจ๋าจงรักปักอินทรีย์ค่ะวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งใช้แล้วรู้สึกชอบและประทับใจมากก็คือสบู่เคลียร์ค่ะซึ่งสามารถเคลียร์ได้ทุกอย่างบนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆได้เป็นสบู่สูตรอ่อนโยนมากค่ะขับล้างสารพิษด้วยเห็ดไมตาเกะซึ่งถือว่าเป็นราชาของเห็ดแล้วก็ดูแลผิวพรรณเราให้ แข็งแรงด้วยสารสกัดจากไข่มุกทองคำแล้วก็มีสารสกัดจากปลาเป็นจากมะละกอแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นด้วยน้ำผึ้งแล้วก็สารสกัดจากดอกไม้สีขาวอีก6ชนิดค่ะ วิธีการใช้ก็คือ เดี๋ยวดูรูปแบบของสบู่ก่อนนะคะ แพ็กเกจจิ้งสวยมากเลยสบู่เราจะเป็นอย่างนี้ เป็นสีน้ำผึ้งค่ะแล้วก็ข้างในจะเป็นใยไหมขาวๆซึ่งเป็นสารสกัดจากไข่มุกทองคำวิธีใช้ก็คือทาล้างครั้งแรกนี่เพื่อทำความสะอาดบนใบหน้าเราล้างสิ่งสกปรกที่อุดตันบนใบหน้าเราแล้วก็ล้างครั้งที่สองเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ1 นาทีแล้วค่อยล้างออกจะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าใบหน้าเราน่ะ นุ่มแล้วก็เนียน ขาวใสเด้งแล้วก็เหมือนตูดเด็กเลยค่ะสนใจผลิตภัณฑ์สั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้นะคะ